ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมจะไปโซ่พิสัยนะครับ แล้วก็บึงกาฬนะครับ ไปซ่อมเครื่องนะครับ เครื่องหนึ่งดัดแปลงนะครับ ติดชุดพัดลมบดนะครับ เป็นเครื่องของแซม 3 นะครับ แล้วก็มีติดหัวสีระบบงานหนักนะครับ แล้วก็จะซ่อมกลับมาที่สกลนครนะครับ ใครอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับ 095-1697772 ครับ ถ้าผมผ่านอย่างนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ค่าช่างลูกค้าไม่ได้จ่ายแพงนะครับ เพราะว่าจ่ายแค่ค่าอะไหล่ เพราะว่าช่างผ่านไปอยู่แล้วนะครับ ครับ อุดร บ้านดุง โซ่พิสัยนะครับ บึงกาฬ ไล่มาสกลนครนะครับ อาจจะนครพนมผมก็เข้านะครับ
ถ้ามีงาน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มีอยู่สอง
ครับ นครพนมผมจะเข้าไปหาพี่ที่รับจ้างนะครับ เจ้านี้ดูดีๆนะครับ พี่เขาซื้อหัวสีกับผมไปประมาณ 4-5 หัวแล้วนะครับ รับจ้างหนักไหม เดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูเลยนะครับ ครับ ยังไงก็ถ้าใครอยากซ่อมเครื่องนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ที่ผมพูดมานะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับ ผมจะแวะเข้าซ่อมให้นะครับ ถ้าทางผ่านนะครับ จะได้ไม่ได้ต้องได้จ่ายค่าช่างนะครับ จ่ายแค่ค่าอะไหล่ก็พอครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ